รินเดเระจัง
Versage, Neftobiva,
สวัสดีจ้าเมริอา สวัสดีค่ะคุณแม่ว่าไงคะ
Lurch Gwinna, Ooh, Zepti,
ว่างอยู่หรือ เปล่าน่ะ
Zepti Gavar.
แม่คะโทษทีนะคะ คือหนูเลี้ยงลูกอยู่อะค่ะไว้แม่ค่อยโทรมาใหม่ได้ไหมอะคะ โอเคจ้ะ
Zelip,
งั้นก็
Wazo,
ดูแลตัวเองดีๆนะ
Wazo Migaza.
ว่างๆก็พาหลานมาเยี่ยมแม่บ้างนะจ๊ะ
Aglo,
ค่ะแม่ หนูต้องวางก่อนนะคะ
Fiblag,
ค่ะ หนูต้องไปเลี้ยงลูกแล้ว
and Bagloy.
ว่าไงเมริอา แม่จับได้ไหม ไม่หรอก
Shuna Kenesere.
ฉันน่ะเนียนมากเลย โอเค งั้นเราตกลงกันไว้ว่า เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำแล้วก็จะไปหาอัญมณีอันมีค่า
Mari. Mashemi? Wisha,
เพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์แม่กัน
Chavaz,
โอเคไหม
Videsh, Mira.
ได้จ้ะเมโลดี้ แน่สาวๆ อะไรน่ะ คุยอะไรกัน พี่ซูมาไม่ต้องรู้หรอกค่ะ เราจะไปเซอร์ไพรส์คุณแม่แอเรียลกัน อ้าว ไม่ต้องรู้แต่บอกเนี่ยนะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
Arg, Gazin Wood, Belko Webni,
ก็ดีเหมือนกันนะ โอ้ซูมา
Bargo Tanzi, Vidimapla,
ซูมาจัดที่นอนใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอปป้าเป็นคนดีจังเลยค่ะ
Lexnor,
แล้วฟาวเดอร์เล่นอะไรเนี่ย
Chikimaku, Arbo,
โอ้ย คอมเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเสียใช่ไหมเนี่ย
Arbo Gwinchi, Zelka Wapna,
ทำยังไงดีเนี่ย
Grexelha,
โอเค
Risky, Risky,
นี่ไงเสียจริงด้วยอ่ะ
Mechalak, Hibla.
โอ้โห งั้นเราไปกันเลยดีไหม
Tezo.
ก็ดีนะ
Clear.
เอ้า
No.
จะไปเล่นไล่จับกัน เล่นโยนลูกลักบี้ สรุปว่า เดี๋ยวนะ ไม่ได้จ่ายบิล เอ้า <laughs> สรุปว่า วางแผนกันเพื่อที่จะไปดำน้ำเพื่อหาอัญมณีมีค่าไม่ใช่หรอ
Oh, Waza.
แล้วนี่อะไรเนี่ย
Lafanubi.
<laughs> มันเล่นไล่จับกัน
Ah.
อ๋อ ฉันยอมแพ้แล้ว โอเค ไปไป <laughs> อะยังจะวิ่งหนีอีก ต้องไปแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันนะคะ แล้วเมริอาอยู่ไหนล่ะเนี่ย นี่ค่ะ เมริอาว่ายตามหลังมาอยู่นะคะ อันนี้คือ โอ้ทะเลแสนงาม ซิมที่มีนิสัยชอบว่ายน้ำจะรู้สึกมีความสุขเมื่อได้ว่ายน้ำ นางเงือกไงล่ะ เมโลดี้ดำลงไปหรือยัง กำลังรอเมริอาอยู่ โอเค ฉันถึงแล้ว รอแป๊บหนึ่ง วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ น้ำทะเลก็สีสวย โอเค เดี๋ยวเราจะดำน้ำพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ ดำลงมาแล้วนะคะ เอ้า เมริอาไปไหนแล้วนั่นน่ะ ทำให้เกิดศรัทธาในการดำน้ำ เมริอาอยู่ไหน เดี๋ยวสิ ฉันกำลังว่ายมา โอเคค่ะ โอเค ก็คุยกัน เมริอา เธอว่าเราจะหาอัญมณีมีค่าเจอไหม ฉันว่านะ ที่นี่น่ะ มีหีบสมบัติตั้ง2หีบแน่ เดี๋ยวฉันจะลองไปเปิดหีบนู้นนะ แล้วเดี๋ยวเธอน่ะ ลองเปิดหีบนี้นะเมโลดี้ โอเคค่ะ โอ้ หีบสมบัติ เดี๋ยวให้เมโลดี้เปิดหีบนี้ก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเปิดหีบนี้ก่อนนะ อุ้ยมีตั้งหลายหีบน่ะ 1 2 3 โอเค ลงไปเปิดหีบเลยค่ะ ดูซิว่าจะเจอของมีค่าอะไรบ้าง เอาเปิดได้ไหมอ่ะ หีบนี้เปิด โอเค โอ้ สุดยอดเลย เจอหลายอย่างเลยนะคะ ต่อไปให้ เมริอานะคะ มาเปิดอีกหีบหนึ่ง หีบสมบัติ <laughs> เมโลดี้จับปลา โอเค อ่ะ มาดูก็ได้ มาริอามาหรือยัง มาแล้วค่ะ โอเค เร็วๆ เปิด เจออะไรอีกบ้าง โอ้ เจอของมีค่าเหมือนกันนะคะ ไปดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง มาที่รายการทรัพย์สินนะคะ โอ้ เจอมรกต เจอแบบของมีค่า โอ้ ดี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  เมโลดี้ล่ะ เมโลดี้ก็เจอนะคะ หลายชิ้นเลย แล้วก็มีแมปลับด้วยเนี่ย มรกตสีเขียว สีเขียวกับสีชมพู โอ้ เดี๋ยวเราจะให้แอเรียล เธอเจอสมบัติไหมเมโลดี้ เจอสิ แล้วเธอล่ะเมริอา ฉันก็เจอ โอเค งั้นเราตกลงกันไว้ว่า เราจะนำอัญมณีล้ำค่า สองชิ้นนี้นะคะ ไปให้กับแอเรียล ก็เดี๋ยวให้เมโลดี้เนี่ยให้สีเขียวไป เธอมีสีเขียวนะคะ ส่วนเมริอาเนี่ยก็ให้สีชมพูไป จับปลาฉลามไหมเนี่ยฮะ เมื่อกี้เห็นนะ เห็นนะ
เฮ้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 ฉันยังมีชีวิตอยู่อุ๊ยฉันเกือบโดนหนามปากกระเป้าแทงแล้ว ถ้าแทงมานะ ฉันจะช็อตพวกมันให้ตายเลย เฮ้เฮ้
อีปลาไหลก็ยังจะแบบยังอยู่เนอะอยู่ทุกที่เลย โอเค จับปลา <laughs> อยากลองจับปลา นี่ไงฉลาม เอาเร็ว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 ไปจับเร็ว ไกลเกินไปเหรอ อ้าว นี่ไงจับปลาฉลามนะคะ เป็นการค้นหาที่ไม่ธรรมดาจริงๆ อ่ะ อีกหีบหนึ่งเปิดดีไหมเนี่ย อุ้ยปลาหมึก จับปลาหมึก เหลืออีกหีบหนึ่งนะคะ หรือเราเก็บไว้ให้แบบนักดำน้ำคนอื่นเขามาแบบล่าสมบัติอะไรอย่างนี้ เออดีดี ก่อนไปงานเลี้ยงกลับบ้านไปเลี้ยงลูกหน่อย ดูสิลูกฉัน โอ้โห ไม่ได้มีใครอาบน้ำให้เลย ไปไปไปรีบกลับรีบกลับ นั่นใครน่ะ เดี๋ยวสิ ผีดิบมนุษย์กินคน ฮะ อ๋อ ก็ตกใจนี่ราชินีคาริซ่า แต่ว่าเมื่อกี้เราใช้เมาส์ชี้ใช่ไหมคะ คือราชินีอ่านหนังสือเรื่องผีดิบนั่นเอง เอ๊ะ จะตามไป เอ้า เซบาสเตียนวิ่งผ่านหน้า นั่น เฮ้ย นี่ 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 มาจากไหน Death Note ค่ะ คือในเกมเนี่ยเราได้ลง mod Death Note ไว้ใช่ไหมคะ ตอนที่พี่ลิน stream ภาค Death Note อะ แล้วแบบมันสุ่มมาให้เฉยเลย แล้วมาตกอยู่อย่างเงี้ย เหมือนแบบในการ์ตูนในหนังเลยอะ อ้าว วิ่งตาม ทำไมต้องวิ่งตาม พักผ่อนที่นี่มา มาอ่านหนังสือกับราชินีคาริซ่า แล้วจะมีใครเก็บไหมเนี่ย อันตรายนะเนี่ย หนังสือมรณะเนี่ย โอเค ทำตาม กางร่มด้วยได้เปล่า นอนหงายเปิดเพลงกางร่ม <laughs> นอนหงาย โอเค นอนหงายเป็นยังไง โอ้ อาบแดดหน่อย เฮ้ สบายจังเลย อ้าว มาทำอะไรเหรอองค์หญิงรัชทายาท มานอนกับราชินีคาริซ่าค่ะ <laughs> หุบลมเปิดเพลงนอนความงีบ งีบดีกว่า หลับเลยละกัน เฮ้ย งีบนิดนึง ง่วงแล้วสิ โอเค หลับไปเลยอ่ะ มาริอาได้งีบหลับ <laughs> อะไร คุณพ่อกำลังเลี้ยงเด็กๆอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ ฟลาเดอร์ ฟลาเดอร์ก็หล่อนะคะ ซูมาโอปป้าก็หล่อ อ้าว เมโลดี้มาทำอะไรน่ะ เล่นกับหลาน เด็กๆก็เล่นกันอยู่ แมรี่พอซ่า ยังไม่โตกันเลยนะคะ ยังเด็กอยู่เลย โอ้โอ แมรี่พอซ่า ก็เดี๋ยวก็จะให้เด็กโตด้วยเนาะ แต่ว่า ยังก่อนดีกว่า อยากให้เป็นเด็กทารก <laughs> เดี๋ยวนะ แมรี่พอซ่า ลูมิน่า ลูมิน่านอนอยู่ในเปลอีกเปลหนึ่งเหรอ โอเค ไปไหนน่ะ เตรียม mac and cheese หิวแล้วสิ โอ้โอ้โอ้นอนนะจ๊ะ ฝันดีนะจ๊ะหลานน้อย เมโลดี้มีแค่ลูกสาวคนเดียวนะคะ ก็คือน้องคาร่า ซึ่งมีหลายคนบอกว่าเหมือนน้องมาลิ พี่ลิงก็คิดว่าเหมือนนะ น่ารักดี ถ้าเกิดมัดสามจุใช่เลย นี่ สลับลูกกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเนี่ย ลูกตัวเองไม่เลี้ยงนะ แต่ว่าแบบมาเล่นกับลูกคนอื่นอะไรอย่างนี้ <laughs> อุ้ยดูแขนซูมาสิคะ คือแบบไม่ได้เล่นนานอ่ะ แล้วแบบซูมาไปออกกำลังกายมาใช่ไหมเนี่ย โหแขนเป็นมัดๆเลย โอ้ยหนูชื่นใจจังเลยค่ะ ได้ใกล้ชิดโอปป้า <laughs> น้องมาลิ หิวข้าวอะค่ะ เดี๋ยวให้อาหารเด็กกินละกัน ไม่อยากให้โตเลย น่ารักกุ้งกิ้งขนาดนี้ เอาเมริอาวิ่งกลับบ้านมาแล้วค่ะ เมริอาก็หิวนะ ฉันกลับมาแล้วทุกคน ไว้เป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ ไปงานเลี้ยงของแอเรียลเนาะ อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย <laughs> ฝนตก หิวอะสิ อ่ะ ให้ขวดนมแล้วไม่กินอีก ก็ได้ โอ๊ย ดื่มยังไงนั่นน่ะ <laughs> ดื่มยังไง อาบน้ำให้เมสซี่ด้วยดีกว่า ว่างอยู่ไหมเนี่ย เล่นเกมคอมพิวเตอร์ เมริอา
Vihu.
มาเล่นกับลูกแล้วก็ไปเล่นเกมเหรอ อ่ะ ไม่ละ โอเคค่ะ อาบน้ำให้เมสซี่นะคะ โอเค อาบน้ำให้เมสซี่ก่อน เอ้ย ไม่อยากโดนน้ำเล
Sujab. Jeje.
ย พอโดนน้ำก็จะเป็นนางเงือก
Arwalani Dash.
แบบนี้ ก็ยังแปลกใจนะ
Maza Baba.
ที่แบบหางของเมสซี่เนี่ยเหมือนหางของเมโลดี้ ส่วนหางของ คาร่าเหมือนกับเมริอา
Bollywood.
สลับกันเฉยเลย
Oh, Okla.
โอเค จุ๊บจุ๊บ ตอนนี้ก็9โมงเช้าแล้วนะคะ ให้ซูม่าเนี่ยมาว่ายน้ำหน้าบ้านนะคะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยซูม่าขาดน้ำก็เลยต้องแบบมาว่ายน้ำ โอเคนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เราจะต้องกลายเป็นมนุษย์นะ ถ้าเราขาดน้ำนานๆเนี่ย เอ้า ตายแล้ว ฟาวเดอร์ เพิ่งพูดไม่ทันขาดคำอ่ะ เอาไงดีเนี่ย เมริอา เมโลดี้ใครว่างอยู่มั่ง เมโลดี้มาช่วยฟาวเดอร์หน่อย ต้องมาสาดน้ำ
Jeesh.
ฟาวเดอร์ขาดน้ำนะคะ เมโลดี้ก็เหมือนกัน โอเค อ๋อ เป็นนางเงือกนี่ลำบากเนาะ ต้องลงน้ำตลอดเวลาเลย อยากมีบ้านแบบอยู่ใต้น้ำอ่ะ สาดน้ำใส่หน่อย เอ้า ซูม่ามาช่วย โอเค ฟื้นละ เดี๋ยวเรานะคะ ก็ให้เมโลดี้กินเนาะ ทำความสะอาด โอ้ยหิวอ่ะ ฟาเดอร์เธอเป็นไรไหม ไม่เป็นไรอ่ะ ไหว โอเค ขาดน้ำทะเลลงน้ำค่ะ ไปตรวจสอบน้ำเหรอ โอเค ว่ายน้ำดีกว่า ฮึต้องการมูฮูกับเมโลดี้ แล้วก็พาเด็กๆไปเดินเล่นนะคะ เมโลดี้ก็ขาดน้ำอ่ะ เดี๋ยวกินเสร็จมาว่ายน้ำด้วย
Rebel knob.
ก็มาแล้วนะคะ โอเค แอเรียลอยู่ไหนแล้วเนี่ย เอ้า กำลังดูทีวีอยู่เลย เมโลดี้ มาทำอะไร อ๋อ แอเรียลโยกเก้าอี้อยู่นะคะ แหม เรามีของจะมาเซอร์ไพรส์แม่ทั้งที มอบของขวัญให้กับแอเรียลค่ะ มาเลย อย่าดูทีวีอยู่สิ รีบลุกมา ฉันมาทำอาหารหิวมากเลย เซอร์ไพรส์แม่ค่ะ ว่าแต่ทำไมแบบใส่ชุดองค์หญิงรัชทายาทมาเนี่ย จัดเต็มเลยนะ แม่คะ หนูมีอะไรจะให้แม่ค่ะ อะไรเหรอจ๊ะ แอเรียลเดินแปลกๆนะ อ๋อ ตั้งครรภ์อยู่ใช่ไหม อะไรเหรอจ๊ะลูก นี่ค่ะแม่
Egnard.
ของขวัญค่ะ
Mm-hmm.
อุ๊ย นี่มันอะไรวะ ของขวัญน่ารักมาก ขอบคุณที่สุดเลย กอดนะคะ
Nuesna Malabna.
มีกอดไหมเนี่ย อ่ะ ถ่ายภาพคู่ก่อน
Gashina.
แล้วก
Lurb.
็
But FBM.
มีอะไรบ้าง พูดกับลูกในครรภ์เฮ้ย รู้แล้วเหรอว่าจะมีน้องอะ่ะ
Zar, Zarbash.
แม่คะถ่ายรูปกันนะคะ อู้น่ารักค่ะ ลูกๆฉัน <laughs> แบลเชียว โอเค <laughs> น่ารักไหม โอเค ไหนดูซิ แม่คะ แม่กำลังจะตั้งท้องเหรอ ใช่จ้ะลูก หนูขอคุยกับน้องหนูได้ไหมสวัสดีจ้า หนูน้อย พี่รอน้องสาวอยู่นะ รีบออกมาเร็วๆ อุ้ยน่ารักจังเลย เดี๋ยวให้เมโลดี้เนี่ยให้ของขวัญด้วย ของเมโลดี้เป็นสีเขียวนะคะ ให้กับแอเรียล ฮะ เมโลดี้ล้างจานอยู่ อ้า น้องหมาน้อยหอยสัง มิกกี้ เล่นกับเมอริอา
Oh!
อย่าเห่าฉันสิ
Javo.
เจ้าชายอีเด็กไปไหนคะเนี่ย โอ้บรรยากาศนะคะ โอเค ไปใช้ห้องน้ำ แม่คะ หนูเองก็มีของจะให้แม่นะคะ อะไรเหรอเมโลดี้
Prow.
นี่ค่ะ
Yeah.
เป็นอะไรวะ
Garzo, Batish.
สีเขียวนะคะ มรกต โอ้ มันสวยมากๆเลย
Keen, Manava,
แล้วก็
Welpy,
ขอบคุณมากๆนะ
Benzi, Chimnalubal,
โอ้
As a
ก็เดี๋ยว
Zeb,
ถ่ายรูปกับแอเรียลด้วยนะคะ
Chimsha. Gribbleflarnuk Sabia?
Work,
มีไหมถ่ายรูปคู
Gilly, Twaza,
่
Deskama, Chaj,
ไม่มีหรอ อ่ะ กอดกอดแล้วกัน
Shacklefimu. Priashnu Globit Globit.
คุยเรื่องอะไรกันวะฟัง
Stupinaki. Kufa.
<laughs> แอเรียลพูดเรื่องอะไร
Mm-hmm.
งั้นเดี๋ยวก็เมื่อกี้เมอริอาบอกว่าแม่ตั้งท้อง หนูขอคุยกับ
Huh? Oh,
ลูกในท้องได้ไหม
Nibashima.
พูดคุยเกี่ยวกับลูกเห็บอ๋อฟังเสียงดีกว่า
Oh, <laughs>
อ่ะ ฟังเสียง
Rista.
อ้าว แอเรียลไปไหนแล้ววะ คือแบบ ฉัน <laughs> รีบ แอเรียลไปไหนวะ เข้าห้องน้ำหรือเปล่า อ๋อ ไม่ไหวแล้ว แม่คะ แม่อย่าคลอดในห้องน้ำเด็ดขาดเลยนะ จะบ้าเหรอ ใครจะไปคลอดลูกในห้องน้ำ
Mm-hmm.
เด็กคนอื่นๆนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ซูม่ากับฟราเดอร์จะต้องเลี้ยงดูเด็ก4คนให้ได้ค่ะ เอ้ย ทำไมสกปรกขนาดนี้เนี่ย เล่นไล่จับ เอ้า จะเล่นไล่จับกับเมอริอาเหรอ ฉันว่าค้างที่นี่ดีไหมเมอริอา ก็ดีนะ
Sarbla,
ฉันก็อยากจะค้างที่นี่แต่ไม่มีที่ให้นอน
Uza, Milubni, Ajo, Tanef,
ฉันก็ว่างั้นแหละ เอ้ย น้องหมา
Barbecue.
น้องหมาทำอะไรอ่ะ โอ้โห เล่นฉี่ตัวเองใช่ไหม มิกกี้ นี่คือฉี่ตัวเองใช่ไหมเนี่ย เพอร์ซี่ต้องการคุยกับเมอริอา โอเคค่ะ คุยกับเมอริอานะคะ อ้าว เพอร์ซี่ ว่าไง ทำไมเธอไม่มาบ้างเนี่ย
Jozo,
พี่คิดถึงเธอนะ
Simmon Glossin.
แอเรียลล่ะจ๊ะ อ่ะ แอเรียลถ่ายรูป
Oh,
เมโลดี้บอก โอเค
Large.
งั้นเดี๋ยวหนูไม่ไปเล่นไล่จับแล้ว เดี๋ยวหนูจะฟังเสียง เดี๋ยวขอนอนที่นี่ก่อนนะคะ
Megameve, Megatinka. Bazan. Zarptash.
แม่คะ หนูค้างคืนที่นี่ได้ไหม
Nekasitwe.
ได้สิ
Imale Curiti.
ทีหลังไม่ต้องมาขอแม่หรอก
Rakini Orakiti
อยากค้างคืนเมื่อไหร่ก็มาเลย
Worbla.
แม่ใจดีที่สุดเลย
Uh-huh. Vav.
แอเรียลใจดี
Show me.
แล้วเจ้าชายไปไหนเนี่ย
Bluesta.
ขอให้ย้ายเข้า
Swicky. Belagdio Swikta.
พูดคุยกับลูกในครรภ์
Vax Gahepkog. Jingava.
ฟังเรื่องร้องเรียน
<laughs> Kinlesh. Claws.
ร้องเรียนอะไรเมโลดี้เนี่ย
Zalab.
อันนี้คือตื่นเต้น
Wazo. Wazo Migaza.
โอ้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 
Nah. No.
<laughs> เออ น่ารักดีเนาะ มีอะไรอีกบ้าง ฮะ เมื่อกี้แบบ
<laughs>
โอเค ฟังเสียง เมื่อกี้มีคำว่าขอให้เลิกกับเจ้าชายอีริกคืออะไร บ้าหรือเปล่านี่ไง
Oh.
<laughs> เจ้าชายอีริกไปไหนเนี่ย
Ah, oh. Oh. Uh-huh.
หายไปไหน ชวนมาที่นี่ โอเค
Oh. <laughs> Tanashimna.
บอกให้กลับบ้าน หิวค่ะ แบบนี้ต้องตกปลา โอเค ถึงเราจะแบบขี้เกียจไปดำน้ำจับปลาใช่ไหมคะ <laughs> เราตกปลาเลยค่ะ เออ ดีเนาะ จะว่าไปจับปลากับตกปลาไหนง่ายกว่าเนี่ย น่าจะจับใช่ไหม สำหรับนางเงือกแล้วเนี่ยจับปลาน่าจะง่ายกว่า ทำไมไม่มากินสลัดอ่ะ ตอนนี้ฉันกินสลัด โอเค งั้นมาตกด้วยดีกว่า ต้องมายืนตรงนี้สิ ยืนได้ไหมเนี่ย โอเค นี่มีเรือด้วย ใครเนี่ย เมโลดี้มาแล้วค่ะ ตรงนี้ยืนไม่ได้หรอ ไม่เป็นไร โอเค ตกปลา เดี๋ยวฉันตกด้วยสิ <laughs> มาตกปลาที่บ้านแอเรียล โอเค ปุ๊บ นั่นนั่นนั่น เมื่อกี้เห็นนางเงือกวิ่งผ่านแบบรวดเร็ว ตกปลาได้ปลาอะไรมั่งไหมเนี่ย ฮะ แอนโชวีเหรอ ปลาอะไรวะ นี่ไง โอเค เราจะกินเลยนะคะ ฉันได้ปลาแล้วแหละ ฉันตกได้แล้วฉันจะกินเลย ไม่ต้องไปปรุงอาหารแล้ว กินสดๆได้เลย น้องหมาทำอะไรอยู่ตรงนั้น โอเค เมโลดี้ล่ะ ฉันไม่ได้ปลาอะไรเลย ฉันตกปลาไม่ค่อยเก่ง โอ้ ภาพสวยมาก เจ้าชายไปไหนเนี่ย จริงๆก็อยากให้แบบว่า พาแบบ ลูกๆมาที่นี่ด้วยนะคะ คาร่าอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบถ้าพามาก็แบบนอนค้างคืนไม่ได้อะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยค้างคืนที่บ้านคนอื่นไม่ได้ โอเค ว่ายน้ำ กับ แอเรียลแล้วกัน เพราะว่าความชุ่มชื้นนะคะ <laughs> ขาดความชุ่มชื้นอีกแล้ว มาเร็วลงน้ำกัน แม่คะ เรามาว่ายน้ำเล่นหน้าบ้านกันดีไหม โอเค วิ่งเลยจ้า นั่นไง นางเงือก นางเงือก เขาก็แบบชอบเดินผ่านบ้านแอเรียลอย่างเงี้ย มาแบบ มาเที่ยวอะไรอย่างงี้ โอเค ลงไปแล้ว ดึบดึบกระดึบกระดึบอ้าวแม่ว่ายไปแล้วเหรอ ไปไหนแล้วน่ะ น้ำตื้นมากเลย ว่ายยังไงเนี่ยเดินได้เลยนะนั่นน่ะ น้ำตื้นจังเลยลูก <laughs> นั่นสิคะหนูก็ว่าน้ำตื้นโอ้โห แม่ยืนบนน้ำได้ไง <laughs> ต้องว่ายมาที่นี่ ว่ายมาที่นี่ อ่ะไม่ตื้นที่นี่ไม่ตื้น เมโลดี้เธออย่าตกพวกเรานะพวกเราไม่ใช่ปลาพวกเราเป็นนางเงือกโอเคค่ะแช่น้ำแล้วตอนกลางคืนละ4 ทุ่มแล้ว นั่นนั่นนั่นราชาไททันค่ะจำได้เลยน่ะ โอเคว่ายน้ำเล่นอ้าว ลอยเบาะลมซะงั้นอ่ะ โอ้ <laughs> โอ้บรรยากาศฟินนะคะเนี่ย อ้าวไปไหนแล้วแอเรียลกลับแล้วเหรอ ยังอ่ะว่ายมาที่เรือ โอเคว่ายน้ำเล่นกันตอนกลางคืนดึกดึกดื่นดื่น ก็มาเล่นครอบครัวของแอเรียลกันบ้างนะคะดูเกมสุ่มชุดประจำวันให้แอเรียลสินี่คือชุดท้องนะคะเซ็กซี่มากเลยอ่ะ เฮ้ย เด็กกำลังจะคลอดให้แน่ใจว่าแอเรียลอยู่ที่บ้านหรือโรงพยาบาลเดี๋ยวสิ ก็ก่อนหน้านี้ท้องไม่ได้ป่องเท่าไหร่นี่ อะไรอะ งงมากเลยกำลังจะเต้นรำกันอะเฮ้ย ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเพราะว่า แบบไม่ได้ให้กินแตงโมหรืออะไรเลยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ไปเล่นครอบครัวของเมอริอาใช่ไหมคะ โอ้ยมาลุ้นกันเถอะว่าผู้หญิงผู้ชายแต่งสวยซะขนาดนี้จะได้ลูกผู้หญิงผู้ชายเนี่ยแม่คะแม่กำลังจะคลอดเหรอตายแล้วพาแม่ไปโรงพยาบาลไหมที่เมืองนี้ต้องคลอดที่บ้านนะไม่มีโรงพยาบาลโทรหาหมอตำแยเถอะ โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วจ้ะลูกเบ่งแล้วเดี๋ยวนะความหิวโอ้ยหิวด้วยจะคลอดไหมเนี่ย โอ๊ยฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วหรืออาจจะมีลูกแฝดคะ โอ้ย ให้ตายเถอะ เมโลดี้ทำอะไรเนี่ย ก็ จะทำวอฟเฟิลให้แม่ค่ะอ้าวนั่นใครทำเสียน่ะ เจ้าชายเหรอ เจ้าชายซ่อมเลย โอ้ยเบ่งกันนาน เบ่งกันนานมากเลยนะเนี่ยโอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเหนื่อยแทนอะเร่งระดับให้ไหมโอเคระดับ3เลย คลอดไหมเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับเด็กทารกเพศชายโอ้ได้เพศชายมาเลยเนี่ย ทีแรกเนี่ยคิดว่าถ้ามีผู้หญิงจะตั้งชื่อว่ามีอานะคะแต่ว่าเพศชายเหรอ งั้นถ้าเพศชายที่เป็นนางเงือกก็นึกถึงอควาแมนอควาแมนเนี่ยเป็นตัวละครในซูเปอร์ฮีโร่ของ DC นะคะอควาแมนชื่ออาเธอร์ค่ะใช่แล้วอาเธอร์ อุ้ยอาเธอร์นะคะ ยังไงก็ถ้าใครอยากเห็นอควาแมนนะคะ หนังเนี่ยจะเข้าภายในปีหน้าหรือไม่ก็ปีหน้านู้นเลยเนาะ ต้องไปดูนะคะ พี่ลินเนี่ยติดตามหนังของ DC มาก เป็นทั้งแฟนของ DC และ Marvel เลย อ๋อโอเค อาเธอร์ นายคุยกับปลาได้ไหม <laughs> แบทแมนถาม อาเธอร์นะคะ เฮ้ย ฮะ เพศชาย ฝาแฝด แฝดชาย โอ้โห เดี๋ยวสิ ไม่ได้คิดเลยว่าจะมีแฝดอ่ะ ถ้าเมื่อกี้เป็นแฝดชายหญิงก็จะให้ผู้หญิงชื่อมีอาใช่ไหม งั้นนึกถึงใครอะอควาแมน The Flash เหรอ <laughs> The Flash โอเคซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง DC มาเต็มค่ะ The Flash นี่ชื่อแบร์รี่อันเลนใช่ไหม แบร์รี่ โอเค แบร์รี่ก็นึกถึงณเดชน์ด้วยนะ <laughs> แบร์รี่อันเลน โอเค อย่าบอกนะแฝดสาม มาแล้วค่ะ เอาทำไมหนูใส่ชุดผู้หญิงอะอาเธอร์ <laughs> โอ้ยลูกฉัน ว้าว ต้องย้ายไปอยู่บ้านหลังเก่าไหมเนี่ย บ้านหลังนี้ไม่มีพื้นที่จะเลี้ยงลูกเลย สวัสดีค่ะ อาเธอร์ ลูก นอนตรงนั้นก่อนนะ เดี๋ยวแม่เบ่งอีกคนนึง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะหลุดแล้ว จะออกแล้ว จะออกแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาทำแพนเค้กกินเหรอ มาแล้วค่ะ แบร์รี่อันเลน The Flash โอ้โห มายังไวเลย โอ้ยโอ้ยเป็นนางเงือกหรือเปล่า เป็นนางเงือกหรือเปล่า โอเค นั่งค่ะ เจ้าชายไปไหนเนี่ย นี่เจ้าชายนะคะ ได้ลูกแฝด ว้าว ซิมของคุณได้ลูก2คน2ปัญหาเลย ตอนมีเมโลดี้กับโมริอาก็เป็นแฝดนะคะ แฝดคนละฝา ซึ่งไม่เหมือนกัน สีผมสีผิวอะไรอย่างนี้ โอเค อุ้มอาเธอร์ แล้วเดี๋ยวนั่ง
Yamoni Patash.
เอาจะไปกินแพนเค้ก <laughs> เปลี่ยนชุดได้ไหม ก่อนแต่คิดว่าควรจะเปลี่ยนชุดนะฮะ มาแล้ว2คน2ปัญหา โอ้ต้องพาไปดำน้ำแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ กินแพนเค้ก อุ้ยสีชุดช่างแสบตาเหลือเกิน ก็เปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นชุดประจำวันนะคะ เมโลดี้ไปไหนน่ะ นี่น้องชายฉัน <laughs> น้องชายใส่ชุดสีชมพูอ่ะ น่ารักกุ้งกิ้ง ลูกสาว เอ้ยไม่ใช่แหละ ลูกชาย <laughs> ลูกชายสิ เพียงแค่ใส่ชุดสีชมพูเอง ตัวขาวน่ารักมากเลย
Oh,
โอ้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 กุ้งกิ้งนะคะ โอเค นั่ง แอเรียล แอเรียลอุ้ม The Fat เร็ว แอเรียลบอกจะเต้นรำ โอเค อุ้มแบรี่นะคะ แล้วก็นั่ง อุ๊ย ดูอความแมนสิ อความแมนเนี่ยจะพูดกับปลาได้นะคะ
Kiloba?
สามารถโทรจิตกับปลาได้
Sigabo.
คือถ้าอยู่บนบกเนี่ย อความแมนจะไม่เก่งนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ใต้น้ำเนี่ย อยู่ในน้ำทะเลเนี่ย ยกเรือได้ทั้งลำเลยนะ ส่วน The Fat นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความไว นั่งหน่อยสิ เอ้า ไม่ยอมนั่งอีก จะไปทำอะไรเนี่ย เอาแล้วไง แล้วพื้นที่ที่บ้านเราแบบเล็กมากเลยนะคะ จะสร้างชั้น2ก็โอเค น่าจะไม่ไหว <laughs> เอาไงดีเนี่ย ต้องกลับไปอยู่บ้านหลังเก่าแน่เลย เพราะบ้านหลังเก่ามีพื้นที่
Baby Oka Abba Donk Dunk Dunk. Gerbit, Gerbit,
ไม่ก็ต้องให้แบบลูกโตนะคะ ถ้าไว้เปลตรงนี้จะได้ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ ลองดูไหมคะ แต่น้องหมาเราก็นอนอยู่ในห้องนอนนะเนี่ย จะไล่ให้น้องหมาไปไหนแล้วเนี่ยฮะ วางเปล 1 2 ได้ไหม ลองดูเนาะ ก็เปเด็กนะคะ ได้แค่เปเดียวอ่ะ น้องหมาต้องย้ายมานอนตรงนี้ เอาไงดี อีกเปนึงตั้งตรงไหนดีคะ ตรงนี้ยังมีพื้นที่เหลือนะ โอเค ก็อีกเปนึงเป็นตรงนี้ละกัน สีเหลือง <laughs> ที่บ้านไม่มีพื้นที่อ่ะ ต้องทำใจอ่ะ ก็จะได้แบบไม่ต้องตั้งลูกที่พื้นเนาะ ก็ให้ลูกนอนในเปนะคะ อุ้มแบรี่วางในเป โอเค นอนนะจ๊ะนอน อ้าวน้องหมา มิกกี้ตื่นแล้วเหรอ
Oh. Oh.
โอเค ก็เดี๋ยวก็จะต้องให้ลูกโตด้วยนะคะ ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นนางเงือกทั้งคู่หรือเปล่า The Fat เป็นนางเงือกได้ไง The Fat เป็นคนสิ แบรี่อยู่ไหน อ๋อ อันนี้อความแมน
Zawado.
อความแมนนอนเตียงนี้แล้วกันลูก
Laz.
เตียงอาจจะดูเก่าๆหน่อยนะคะ ก็เราต้องเข้าใจบ้านพักตากอากาศเนาะว่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ
Vivu.
โอเค นั่งทั้งคู่ได้ไหมเนี่ย จะไปอุ้ม โอเคค่ะ นั่ง ถ้ามานั่งอย่างนี้ต้องจบคลิปแน่เลยอะ พูดคุยนะคะ เอาละค่ะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้นะ คะ ก็ต้องขอจบคลิปกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน
Jazzy Pazzle. Glenn Bigagazej.
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบเนี่ย
Arpnibi.
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมน
Cubida.
Zark, Miapso, Simchiwani.
ต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่กด Subscribe นะคะฝากกด
Uh-huh.
Subscribe ให้พี่ลินด้วยนะ จะได้แบบ
Zamasi Sapso,
ติดตามตอนต่อไปนะคะ
Vani, Bitlasim,
ลูกร้องแล้ว
Vidor.
ลูกร้องแล้วน่ะ
Tazi.
คนไหนร้องอ่ะ หนูร้องเหรอลูก นั่นไงดูสิร้องไห้ ไปแล้วนะ อย่าลืมอุดหนุนสติกเกอร์ไลน์ของ rindere chan กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ